รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หมู่บ้านเขาจ้าว ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองตาแต้ม อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระยะทางจากอำเภอถึงหน้าหมู่บ้านประมาณ 35 กิโลเมตร ภายในหมู่บ้านไม่มีโรงเรียน ทำให้เด็กไม่มีโอกาสได้การศึกษาเล่าเรียน จึงได้ส่งตัวแทนไปติดต่อกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน เขต 7 กกตชด 13 ในปัจจุบัน เพื่อขอให้จัดส่งครูและอุปกรณ์การเรียนการสอนให้โดยได้เปิดดำเนินการสอนเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2521
เรียนท่านประธานในพิธี ดิฉันนางสาวมนัชยาสนองสิทธิ์ ในนามตัวแทนของนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ขออนุญาตเรียนความเป็นมาของโครงการพอสังเขปดังนี้ โครงการร่วมกันเต้น ร่วมกันต้านภัยยาเสพติด
ดูมันจะมีท่าสวยตรงเนี้ยพอแอดนะ แอด
พวกเรานะคะก็ขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่นะคะพี่ๆที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาเจ้านะคะ แล้วก็ พี่ๆนะคะ กองร้อยตชดที่145ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะ คุณครูทุกๆคนด้วยนะคะที่
เอาไปเอาไปหนึ่งสองสาม
ไงคะวันนี้การอบรมเป็นไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
เป็นไงบ้าง ได้ความรู้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
แล้วได้ความรู้อะไรกันบ้าง
เรื่องยาเสพติดแล้วก็
ค่ะ